ปัจจุบันนี้นะครับเราจะได้ยินอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของไก่ปั่นนะครับหลายคนพอฟังคำว่าไก่ปั่นก็จะแบบร้องยี่แต่จริงๆแล้วไก่ปั่นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย มันทำให้ชีวิตของใครหลายๆคนง่ายขึ้นนะครับถามว่าทำไมต้องไก่ปั่นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไก่เนี่ยยังถือว่าเป็นอาหารหลักอยู่นะครับเมื่อเราไปปั่นรวมอย่างเงี้ยมันคล้ายกับว่าเราน่ะนั่งเคี้ยวไก่ซึ่งเราจะลองดูก็ได้ว่าเราเคี้ยวไก่สองร้อยกรัมหรือหนึ่งจานเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่สำหรับการปั่นแล้วเนี่ยบางครั้งเวลาเราพกไปข้างนอกหรือเวลาที่เราต้องการความเร่งรีบนะครับการดื่มเรียกว่าดื่มและการการดื่มไก่ปั่นเนี่ยมันทำให้ชีวิตใครหลายๆคนง่ายขึ้นนะครับมีถามเข้ามาพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของ ไก่ปั่นทำยังไงหลายๆคนไม่รู้ว่าจะต้องปั่นใส่น้ำเท่าไหร่อะไรไงวันนี้เราจัดให้เลยครับสำหรับคลิปไก่ปั่นนะครับจะมีทั้งเป็น Complete Meal นะครับมีทั้งเป็น High Protein สำหรับคนที่แพ้นมไม่แพ้นมแบบง่ายแบบยากแบบเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละสูตรเนี่ยมีทีเด็ดมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับเมนูไก่ปั่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะจัดให้ถามว่าทำไมเราต้องกินไก่ปั่นทำไมเราไม่กินเวย์กินอะไรนะครับข้อดีของการกินไก่ปั่นเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นอาหารหลักนะครับเป็นไก่เพราะฉะนั้นอัตราการย่อยและอัตราการหิวเนี่ยก็จะช้ากว่าสำหรับคนที่ดื่มเวย์แทนไก่ปั่นนะครับสำหรับหลายคนที่ลองแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือหลายคนก็อาจจะประสบความสำเร็จในการดื่มทานไก่ปั่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ Planfor Fit มีเมนูแรกมาเสนอง่ายๆนะครับเมนูนี้เนี่ยด้วยคอนเซ็ปต์ก็คือ Complete Meal หมายความว่าแทนที่เราจะต้องมานั่งกินไก่นั่งกินข้าวนะครับเราสามารถดื่มมื้อได้หนึ่งมื้อนะครับ นะครับสำหรับคนที่ควบคุมอาหารวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเมนูง่ายๆก็คือไก่สดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับแต่ต้มให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในเชคเกอร์ ข้าวโอ๊ตห้าสิบกรัมนะครับ และด้วยความที่ว่าเป็น ยังเป็นอาหารอยู่ไงเป็นไก่อย่างเงี้ยสิ่งที่หลายคนมักไม่ประสบความสำเร็จในการดื่มไก่ปั่นหรือเรียกว่าอะไรกินไก่ปั่นก็ได้อะ เนื่องจากกลิ่นนะครับดังนั้นเราจะเพิ่มผงโกโก้เข้าไป โกโก้นี่ไม่ใช่พวกโกโก้ที่อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลัง ทรี in วัน อะไรนะครับเป็นผงโกโก้ที่ให้แค่กลิ่นเท่านั้นนะครับให้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือไขมันนะครับหลายคนอาจจะใช้ peanut butter หรืออาจจะใช้อย่างอื่นแต่ผมรู้สึกว่าการใช้น้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว เราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนชานะครับใส่ลงไป สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแรกๆนะครับอาจจะต้องใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนปั่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ครับ แล้วก็ผมใส่น้ำไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึงเกือบเกือบ สี่ร้อยมิลลิลิตร สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มรับประทานนะครับ เนื่องจากว่ามันจะได้ไม่ข้นจนเกินไป อ่ะ เดี๋ยวเรามา ปั่นพร้อมกันนะครับ สังเกตดูว่าการใส่น้ำเยอะๆเนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อข้างในเนี่ยละเอียดเร็วขึ้นนะครับ ปั่นจนกว่าจะละเอียดนะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เพราะถ้าปั่นออกมาแล้วไม่ละเอียดเนี่ย เวลาบางทีดื่มไปแล้วเนี่ยมันจะติดคอนะครับ แล้วจะเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับคนที่เริ่มทานไก่ปั่นนะครับ วิธีเช็คก็คือลองเอียงดูนิดๆว่าข้างในเนี่ย mix กันเป็นน้ำดีหรือยังนะครับ นะสังเกตดูว่าจะเป็นของเหลวดีแล้วนะครับสำหรับ Panasonic รุ่นนี้นะครับ ถอดปุ๊บ เป็น เอาไปได้ทันที จะไม่ค่อยมีกลิ่นไก่แล้วเนื่องจากเราใส่โกโก้ลงไปนะครับ อาจจะได้กลิ่นข้าวโอ๊ตนิดนึงนะครับ มี texture ของการเป็นเนื้อไก่ นิดๆนะครับ ดื่มง่าย แนะนำให้แช่เย็นนะครับ แล้วจะลดกลิ่นคาวลงได้เยอะเลยนะครับสำหรับเมนูแรก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสารอาหารที่ได้สำหรับมื้อนี้เท่าไหร่ เป็นมื้อเดียวที่เราสามารถ ดื่มได้ภายในเวลาไม่เกินสองนาทีนะครับ ดีกว่านั่งเคี้ยวไหมล่ะ